สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 22 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้เราก็มาดูแนวโน้มราคาทองคำกันด้วยหนังสือคู่มือจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราครับ หยิบหนังสือขึ้นมาเลย เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันจากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะมี 5 เทคนิคให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เทคนิคต่างๆก็จะมาจากเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่ช้าครับ อีกไม่เกิน 2-3 เดือน 3 เดือนครับ คุณยุทธก็จะออกหนังสืออีก 1 เล่มนะครับ ชื่อว่าหนังสือ Key to Success กุญแจพลิกชีวิตนะครับ KTS นั่นเองนะ ก็จะออกมาอีก 1 เล่มเป็นเล่มที่ 2 เป็นเทคนิคที่ 2 นะครับ ส่วนเทคนิคแรกเราไปดูด้วยกันเลย มีอะไรบ้างแนวโน้มเป็นอย่างไรไปดูแนวโน้มด้วยกันครับ ใครเข้ามาแล้ว ขอไลค์ขอหัวใจแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้คุณยุทธด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณอัธภพมาแล้ว อเมริกาของเราสหรัฐอเมริกาของเรา ไปเจอกันเลยครับ แนวโน้มเป็นอย่างไรวันนี้แนวโน้มค่อนข้างจะมีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวคุยกันนิดนึง วันนี้แนวโน้มกราฟราคาค่อนข้างมีความสำคัญมากๆนะครับ เนื่องจากว่าแนวโน้มเนี่ยมัน over ราย day เนี่ยลงมาเยอะแล้ว ราคาทองคำลงมานานแล้ว แล้วก็หลายเดือนเต็มทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย RSI เกิดการ oversold ก็คือขายมากเกินไปแล้ว แล้วมีแนวโน้มของการดีดตัวกลับใช่หรือไม่ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปตามกันวันนี้สำคัญจริงๆนะ เราจะไปดูด้วยกันเลยนะครับสวัสดีครับน้องคู่ ไปเลย จะเห็นว่าแนวโน้มล่าสุดเนี่ยเราขยายกราฟมาดูเลยนะครับ หลังจากที่ราคามันดีดตัวขึ้นมา มันร่วงลงมานะครับ ไม่ใช่ดีดตัวร่วงลงมาจากไฮที่ 1,800 1,987 เหรียญบนนี้นะครับ แล้วก็ร่วงลงมาดีอย่างนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามีการสวิงนะครับ มีการสวิงของราคา ตามแนวโน้มของ downtrend ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ สวิง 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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาแล้วเนี่ยคือการสวิงอีกครั้งหนึ่งของราคานะครับทีนี้ไอ้การสวิงนี้เนี่ยแนวโน้มมันเป็นสวิงหรือมันเป็นการกลับตัวขึ้นกันแน่ ตรงนี้ก็ต้องมาดูกัน แต่ที่แน่ๆก็คือว่า RSI เนี่ยแตะเขต oversold แล้วเด้งกลับนะครับ สังเกตนะครับ RSI แตะเขต oversold นะครับ แล้วมีการเด้งกลับ ตรงนี้ก็คือ Divergence หรือยังครับ สมาชิกทุกท่าน เกิด divergence ขึ้นหรือยัง ยังไม่เกิดนะครับ มันยังไม่เกิด divergence นั่นหมายถึงว่าราคาจะไม่ใช่การกลับตัวขึ้น แต่จะเป็นแค่การ rebound เป็นแค่การเด้งขึ้นเฉยๆ เพื่อที่จะลงอีกครั้งหนึ่งเข้าใจใช่ไหมครับ ตรงนี้ทุกท่านต้องเข้าใจด้วยครับ จาก RSI ที่มันเกิดขึ้น ที่มันยังไม่มี divergence นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเด้งขึ้นนี้มันก็จะขึ้นไปใช่ไหมครับ พอขึ้นไปเสร็จแล้วหลังจากทำ high เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ มันก็จะย่อลงทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเกิด divergence RSI ก็เช่นกันครับ RSI จะยกตัวขึ้นเนาะแบบนี้แล้วย่อตัวลงแล้วเกิดการ divergence ของราคาแล้วดีดตัวกลับ โอเคนะ แบบนี้ครับมันจะยืนยันด้วยการเกิด divergence นั่นเองนะครับ แต่ณการขึ้นการเด้งครั้งนี้ยังไม่มี divergence ครับ แต่อนาคตมันต้องมีครับ นี่ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจกด 5 มาคนละ1ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 เข้าใจกด 5 มา 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยราคามันก็จะต้องทำ lower low ในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้เด้งก่อนเด้งก่อนนะครับ แล้วก็จะเกิด divergence ในอนาคตเพื่อที่จะดีดตัวกลับนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทุกท่านเข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจตรงกันเราก็ไปต่อเลยครับ นี่คืออนาคตนะครับ แต่ไม่ใช่ปัจจุบันนะครับ เพราะปัจจุบันมันกำลังจะเด้งนะครับ ปัจจุบันมันกำลังจะเด้ง มันไม่ได้จะลงนะครับ มันลงมาเยอะแล้ว แต่พูดถึงแนวโน้มในอนาคตนั่นเองนะครับ อนาคตมันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ เมื่อเข้าใจแล้วเราไปต่อเลยนะครับ ทีนี้เมื่อราคาแนวโน้มมันเป็นแบบนี้ราย day บอกว่ามีการเด้งขึ้น มีการเด้งขึ้นในแนวโน้มการย่อตัวลงเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูครับว่าไอ้การเด้งขึ้นนี้จะเด้งได้เท่าไหร่ล่ะ เด้งได้แค่ไหน เด้งได้เท่าไหร่ ถ้าจะเด้งจริงๆ เด้งอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปดูที่ราย 4 ชั่วโมงกันก่อนเลย ราย 4 ชั่วโมงบอกกับเราว่าณเวลานี้การย่อตัวลงนั้นย่อมาจาก high นะครับที่ 1,987 เหรียญครับที่ด้านบนเนาะนี่เลยครับ high อยู่ที่ 1,987 เหรียญ high ที่ 1 นะครับ แล้วย่อตัวลงนะครับ ย่อตัวลงแล้วดีดกลับ ย่อตัวลงมาทำ low ที่ 1,952 ตรงนี้นะครับ แล้วดีดกลับไปทำ high ที่ 1,982 เหรียญอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นย่อตัวลงมานะครับทำรางสวิงลงมาเลยนะครับ แล้วก็ลงมาถึง low ตรงเนี้ย เจ้า low ตรงเนี้ย นะครับ ซึ่ง low ตรงนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยที่ไลฟ์สดไว้ครับ บอกให้รู้ว่าอะไรครับ บอกให้รู้ว่าจาก high นี้เนาะ มันย่อตัวลงมาแล้วมันลงมาทำเป็น double bottom จำได้ไหม นี่แบบนี้ครับมันลงมาทำ double bottom ที่ตรงนี้จำได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้เราแค่เหลาว่ามันอาจจะแต่ณเวลานี้เนี่ยมันยืนยันแล้วนะครับว่า ตอนนี้ทำ double bottom นะ แล้วก็มีการดีดตัวกลับนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นการดีดตัวกลับนี้ low ก็เลยอยู่ที่จุดต่ำเมื่อวานนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 1,885 84 85 โดยประมาณนะครับ 84 85 เอา 85 เนาะ อันนั้นตรงนี้เราสามารถหาฟิโบนัชชีของการดีดตัวกลับได้นะครับ ทุกๆท่านเข้าใจตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้เลยกางกล่องเครื่องมือฟิโปออกมาเลยครับ ไปที่ด้านข้างนะครับ แล้วเอาเมาส์ไปจิ้มที่ไอ้เส้นที่กล่องเครื่องมือด้านข้างนะครับ ที่มันเป็นเส้นขีดขีด5เส้นตรงนั้นนะครับ แล้วจิ้มออกมาเราจะได้ Fibonacci retracement นะครับนี่เราก็ไปจิ้มที่ Fibonacci retracement ว่ามันจะเด้งได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการเด้งครั้งแรกเราก็เลยต้องเอา high ที่ล่าสุดนะครับ high ล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่ นี่เลย high ล่าสุดอยู่ที่ 1,946 1,946.9 ลากลงมาเลยครับ หา 1,884 นะครับ low เมื่อวานนี้ 84.8 ปึ้ง เรียบร้อยเราได้มาแล้ว ทีนี้เราก็ได้มาแล้วว่ามันจะเด้งได้เท่าไหร่บ้างล่ะ จัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับ แนวรับแนวต้านแรก แนวต้านแรกเอาไปวางไว้ตรงไหน เดี๋ยวเอามาหลายๆเส้นก่อน เอามา3เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านแรกเนี่ยแน่นอนครับอยู่ที่ 23.6 อยู่ที่ 1,899 เอาไปวางไว้เลยครับ 23.6 1,899 ถึงหรือยัง ยังไม่ถึงพอดีเลยครับ ตอนนี้ชนแนวต้านอยู่นะครับ ตอนนี้ราคามันชนแนวต้านอยู่นะ 1,899 เหรียญใช่ไหม ตรงนี้ใครเข้าใจกด 5 มา 2 ตัวครับ แนวต้านแรกกำลังทดสอบอยู่นะครับ แล้วเสร็จแล้ว แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ไหร่ 38.2% ก็อยู่ที่ 1,908 เหรียญ เอาไปวางไว้เลยครับ 1,908 เหรียญ เรียบร้อย เข้าใจนะครับ แล้วเราก็แนวต้านที่ 3 ครับ 6 50% อยู่ที่ 1,915 วางไว้เลยครับ 1,915 เรียบร้อย ขอแนวต้านที่ 4 อีกแนวครับ อยู่ที่ 61.8% 1,923 เรียบร้อยครับ ฝากเขียนฟิโป4จุดนี้มาให้ด้วยนะครับผู้ 23.6 38.2 50% แล้วก็ 61.8% เรียบร้อยทั้งหมดก็ตามนี้เลย เราก็ได้แนวต้านมา 4 แนวนะครับ 4 แนวสำหรับการเด้งขึ้นครั้งนี้เนาะนี่ก็คือแนวโน้มจากไฮที่ 1,946 นะครับ ไฮที่ 1,946 ลากมาเจอกันที่โล 1,884 โลล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะได้แนวต้านออกมาทั้งหมด 4 แนวตามนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะหาแนวต้านเพิ่มได้จากไหนอีกครับ จากไฮที่ 1,982 เหรียญตรงนั้นครับไฮตรงนั้นครับ ลากมาเลยครับ แตะใช้กล่องเครื่องมือฟิโบนัชชีขีด 5 ขีดที่ด้านข้างนะครับ เอาเมาส์ไปจิ้มแล้วใช้ฟิโบนัชชี retracement อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฮที่ 2 อยู่ที่ 1,982 เหรียญ จิ้มไปเลย 1,982 ครับ แล้วลากลงมาครับ หา low ที่ 1,884 เมื่อวานนี้นะครับ เรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ แนวออกมาอีกหนึ่งแนวนะครับ เราก็ได้แนวออกมาอีกหนึ่งแนวนั่นคืออะไร นั่นก็คือ จากไฮที่ 1,982 เหรียญ เราจะได้ 23.6% อยู่ที่ 1,907 ซึ่งมันไปใกล้เคียงกับ 38.2% ของล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เส้นนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เส้นแรกเลยนะครับ อยู่ที่ 1,908 เหรียญนะครับ ซึ่งจากฟิโป้ทั้ง 2 ตัวนะครับ อยู่ที่ 38.2 กับ 23.6% นะครับ ของ คลื่นเล็กกับคลื่นใหญ่นะครับ 1,908 เหรียญ แนวต่อไปอันที่2นี้ได้มาที่เท่าไหร่ครับเราจะเห็นว่านี่ก็คือแนวที่มันใกล้เคียงกันระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับใกล้เคียงกันได้ออกมา1ตัวต่อไปก็ 38.2% ได้ที่ 1,921 ครับ 22 ส่วนไอ้ 61.8% ก่อนหน้าอยู่ 1,923 ใกล้เคียงกันได้มาอีก1แนวครับ 1,900 ตีซะว่า23 เหรียญนะครับ เพราะว่าฟิโป้ทั้ง2ตัวมันใกล้เคียงกันครับเราก็เอามันมาตัวหนึ่ง ประมาณนี้ได้แนวต้าน เน้นๆเนื้อๆมา2แนวนะครับแล้วอีกต่อไปก็เป็น 78.6% นะครับซึ่งไปตรงกับ 50% เห็นไหมครับ 1,933 เหรียญนั่นเองได้มาอีก1แนวต้านครับ 1,933 เหรียญอันนี้ฟิโปมาจาก2ชุดคลื่นนะครับมาจาก2ชุดคลื่นสมาชิกต้องเข้าใจนะครับเราเอาฟิโป2ชุดคลื่นมาเปรียบเทียบกันเนาะนะครับเข้าใจเนาะ เรียบร้อยเมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว เห็นภาพไหมครับเราได้มา3แนวต้านแล้วเห็นไหมครับแนวต้านเป้าหมายนะครับโดยที่แนวต้านล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 1,899 ตรงนี้ก็คือไฮล่าสุดตรงนี้แหละไฮล่าสุดตรงนี้อยู่ 9795 เนี่ย นะครับ 9899 เนี่ยครับก็คือ 1,999 เหรียญตรงนี้เป็นแนวต้าน ที่กำลังถูกทดสอบอยู่นะครับ 1,899 แหมเลขสวยจริงๆเลย 1,899 ครับกำลังถูกทดสอบอยู่นะครับมี4แนวต้านตามนี้เลยครับทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ เข้าใจกด5มาคนละ3ตัวแล้วไม่เข้าใจกด0แนวต้านต่างๆเหล่านี้มาจากไหนครับทุกท่านมาจาก Fibonacci number 2ชุดคลื่นนะครับ2ชุดคลื่นเอามาเทียบกันนะครับอันไหนมันใกล้กันเราก็เอาอันนั้นมานะครับก็อันไหนที่มันไม่ไปตรงกับใครเราก็เป็นแนวต้านเล็กๆแนวต้านย่อยเราก็ปล่อยมันไปนะครับตรงนี้ ไปต่อเลยนะครับเมื่อเราได้แนวต้านออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครอปภาพเอาไว้ครับแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ครับแน่นอนแนวรับเรามีจุดเดียวเลยครับ เพราะอะไรถ้ามองการเด้งขึ้น ถ้าเกิดเรามองว่านี่คือการเด้งขึ้นเพราะฉะนั้น มันจะต้องไม่มีโลที่ต่ำกว่าเดิม มันจะต้องไม่มีโลที่ต่ำกว่าโลปัจจุบันซึ่งอยู่ที่ 1,800 เท่าไหร่ครับ 84 นี่คือ low ล่าสุด เพราะฉะนั้นเราเอา low เดียวเลยครับมาใช้ เนื่องจากว่าหากเรามีสมมติฐานว่าแนวโน้มคือการดีดตัวขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าดีดตัวขึ้นจริง จะต้องไม่มี lower low ที่ต่ำกว่า 1,884 เหรียญครับ ถ้ามี lower low เกิดขึ้นเมื่อไหร่หมายถึง แนวรับแนวต้านนี้ก็จะถูกทำลายไปนะครับ ต้องไปหาใหม่นะครับ ต้องไปหาใหม่นะครับ เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดว่ามี lower low ที่ต่ำกว่า 1,884 เหรียญเมื่อไหร่ การหาแนวต้านนี้ก็จะการ rebound นี้ก็จะต้องยกเลิกแล้วก็ รอดู low ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ เข้าใจนะครับทุกๆท่าน โอเคนะ ตรงจุดนี้ เรียบร้อยครับ เก็บภาพไว้ได้เลยครับ เก็บภาพไว้ได้เลยครับ ไปต่อนะครับทุกๆท่าน มาถึงตรงนี้ต่อไปเราก็ไปดูกันว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ลูกคลื่นย่อยเนี่ยที่มันกำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ย มันจะ หน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเราจะเล่นรอบทำกำไรอย่างไรนะครับ ตรงจุดนี้สำคัญนะครับ จุดนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องรอดูกันนิดนึง ส่วนไอ้การวิ่งขึ้นลงของชุดนี้เนี่ย เราก็เลยได้ออกมาแบบนี้ครับว่าการวิ่งลงขึ้นของชุดนี้เนี่ยแนวโน้มเป็นอย่างไร แนวโน้มคือถ้าไม่มี lower low นะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันไม่มี lower low นั่นหมายถึงราคาก็จะ ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ไปชนแนวต้านนี้ ถ้าแนวต้านนี้ไม่ผ่านก็ย่อตัวลงนะครับ แต่ถ้าผ่านก็ดีดตัวต่อนะครับ ไปเจอกัน ที่แนวต้านถัดไป 1,908 เหรียญนะครับ ถ้าไม่ผ่าน 1,908 เหรียญก็จะเกิดการย่อตัวลงนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่แนวต้านถัดไปครับ 1,923 เหรียญนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็จะย่อตัวลงลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าผ่านวิ่งต่อนะครับ ไปเจอกัน 1,933 เหรียญนะครับ ซึ่ง เจ้า 1,933 เหรียญเนี่ย ถ้าไม่ผ่านก็จะย่อตัวลงนะครับ นี่คือลักษณะของการวิ่งนะครับ แต่ถ้าผ่านเมื่อไหร่ก็คือขึ้นต่อเลยนะครับ เข้าใจนะครับ นี่คือลักษณะอาการเลย อาการที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เลยนะครับ ทุกๆท่าน ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวแล้วครับ ไม่เข้าใจกด 0 ลักษณะการวิ่งขึ้นลงของราคาเนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ แนวต้านแนวรับที่เกิดขึ้นเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าแนวรับแนวต้านนี้สามารถแนวไหนก็ตามนะครับ ถ้ามันเอาอยู่เนี่ยมันจะเกิดการย่อตัวลงต่อนะครับ เพราะแนวโน้มหลักของเรามันเป็นแนวโน้มอะไร ยังจำกันได้ไหมแนวโน้มหลักเป็นแนวโน้มอะไรครับ อย่างนี้นะครับ แนวโน้มหลักเป็นแนวโน้มราย day บอกว่าเป็นแนวโน้มลงนะครับ เป็นแนวโน้มการลงนะครับ กดตัวลงจำได้ใช่ไหมครับ ทุกๆท่าน โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นว่า ถ้าแนวต้านไหนมันเอาอยู่ แปลว่ามันจะต้องย่อตัวลงต่อจำได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าราย day ยังไม่เกิด divergence เนาะ ราย day เนี่ยมันยังไม่เกิด divergence เพราะนั้นถ้าเกิดว่า divergence มันยังไม่เกิด ก็แปลว่ามันก็แนวโน้มหลักยังคงเป็นแนวโน้มที่จะต้องเด้งเพื่อลงนะครับเป็นการเด้งเพื่อลง โอเคนะ <laughs> ไปต่อนะครับ ตรงนี้ทุกท่านเข้าใจแล้วไปต่อเลยนะครับ มาดูการเล่นรอบของ KTS ไปด้วยกันนะครับ ทุกท่าน ขอไลค์ขอหัวใจด้วยไลค์หัวใจหายไปครับ <laughs> มาดูการเล่นรอบทำกำไรของ KTS ไปด้วยกันนะครับ ว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเช่นไรนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ที่ขีดเอาไว้เดิมนะครับ เห็นไหมครับว่ารางรายชั่วโมงด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือรายชั่วโมงนะครับ ราคาน่ะลงไปทำโล2ครั้งใช่ไหมครับ ที่รายชั่วโมงนะ ถ้า time frame อื่นอาจจะมีให้เห็นที่เยอะกว่านั้นนะครับ แต่ว่ารายชั่วโมงเนี่ยเขาทำไว้แค่2ครั้งนะครับ ครั้งที่1ลงมาแตะล่างแล้วเด้งกลับนะครับ แล้วลงมาอีกครั้งหนึ่งแตะแล้วดีดกลับตอนนี้เลยนะครับ นี่คืออารมณ์แล้วก็อาการนะครับ มีทั้งอารมณ์แล้วก็อาการนะครับ ป้างอย่างนี้ทำ double bottom ไว้นะครับทำ double bottom ไว้ที่ตรงนี้นะครับเนี่ย1 low 1ครั้ง low 2ครั้ง แล้วก็มีย่ออีกทีหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าดูที่ time frame รายชั่วโมงขึ้นไป มันจะไม่เห็น low นี้มันเป็นแค่หางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าแค่ double bottom ก็พอนะครับ แล้วไปที่ตรงนี้ต่อครับ เราจะเห็นว่าแนวต้านตอนนี้กำลังถูกทดสอบก็คือยอดตรงกลางของ double bottom นะครับ เห็นเส้นแดงบนนะครับ ผมก็เลยขีดเส้นแดงบนกับเส้นแดงล่างไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ แล้วมันก็กำลังถูกทดสอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาสามารถผ่านไปได้ ถ้างานนี้ราคาสามารถผ่านขึ้นไปได้ นั่นหมายถึงมันจะดีดตัวขึ้นต่อนะครับ เนี่ยครับ เจ้าเส้นแนวต้านนี้ก็คือยอดตรงกลาง1,898 นะครับ ซึ่งแนวต้านจาก Fibo บอกอยู่ที่ 1,899 เนาะเนี่ยครับ ขึ้นได้เมื่อไหร่ดีดตัวขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะย่อตัวลงนะ นี่คือรายชั่วโมงบอกกับเราครับ เพราะวันนี้จะเกิดแนวโน้มนี้ขึ้นนะครับ ต้องรอดู 1,899 เหรียญผ่านไม่ผ่านยืนได้ไหม เข้าใจครับตรงนี้ถ้ายืนได้ไปต่อนะครับมันจะขึ้นไปต่อไปหา Fibo ถัดไปนะครับ 1,899 เนี่ยเป็นแค่จุดผ่านหรือไม่ผ่านเฉยๆนะครับ เพราะถ้าผ่านเนี่ยมันจะไปเจอ Fibo ถัดไปที่อะไรบ้างครับ ตรงนี้เข้าใจนะครับที่พันใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวแล้วครับไม่เข้าใจกด 0ครับก็คือถ้า 1,899 เนี่ยมันผ่านได้เนี่ยนั่นหมายถึงมันจะไปเจอกัน 1,908 เหรียญนะครับแนวต้าน Fibo ถัดไปเลยนะ 38.2% ของคลื่นชุดเล็กกับ 23.6% ของคลื่นชุดใหญ่อยู่ที่รวมตัวกันอยู่ที่ 1,908 เหรียญโดยประมาณนะครับแต่ว่ามันต้องผ่านไอ้เจ้ายืนง่ายๆแล้วกันเอายืน 1,900 ยืน 1,900 ได้เจอ 1,908 เหรียญเข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวครับ แล้วถ้ายืน 1,908 เหรียญได้ก็จะไปเจอแนวต้าน Fibo ถัดไปซึ่งไปรวมตัวกันอยู่ที่38 ไม่ใช่ครับ 61.8% ของคลื่นชุดเล็กกับ 38.2% ของคลื่นชุดใหญ่อยู่ที่ประมาณ 1,923 เหรียญตรงนั้นนะครับ นี่คือแนวโน้มในวันนี้นะที่มันเกิดขึ้น ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะโอเคเมื่อเข้าใจแล้วตอนนี้เราก็เลยต้องรอดูครับการยืน 1,900 ยืนได้ไหม ยืนได้ไปต่อ ยืนไม่ได้มันก็จะย่อตัวลงเพื่อทำการทดสอบมันจะเป็นย่อแล้วเด้งทดสอบย่อแล้วเด้งทดสอบอารมณ์นี้เหมือนสปริงเลยครับนะครับ จะมีการย่อตัวลงถ้า 1,900 ไม่ผ่านเนาะ 1,900 1,900 1,899 1,898 แถวเนี้ยเขาเรียกว่าโซน 1,900 นะผมขอใช้คำว่าโซน 1,900 เนาะตั้งแต่ 1,898 จนถึง 1,900 เหรียญนะ2เหรียญตรงเนี้ยนะครับราคามันก็จะเด้งทดสอบแล้วถ้าไม่ผ่านก็ย่อตัวลงสะสมแรงและเด้งขึ้นทดสอบใหม่ไม่ผ่านย่อตัวลงสะสมแรงเด้งขึ้นทดสอบใหม่อารมณ์นี้มันคือรูปร่างของการทดสอบลักษณะ หน้าตาของ pattern อะไรครับสมาชิกทุกท่าน มันคือรูปร่างหน้าตาของการ sideway ทดสอบรูปร่างสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาดูว่าอ้าวเจ้าสามเหลี่ยมเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงล่ะ นะครับหน้าตาสามเหลี่ยมเจ้ากรรมนี่มันเป็นยังไงมาดูไปด้วยกันเลยครับ ราย15นาทีบอกกับเราว่าแบบนี้ครับ High อยู่ที่ด้านบน นะครับ Low ก็เลยอยู่ที่ด้านล่างนะครับและตอนนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมเนี้ยมันจะเอาอยู่ไหมอ่ะ อ๋อไม่อยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับ ไม่อยู่แล้วนะ หลุดลงมาแล้วนะครับ มันหลุดลงมาแล้วนะครับ สามเหลี่ยมนี้หลุดลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องหาโลใหม่อีกทีนึงเนาะว่าจะเป็นสามเหลี่ยมรูปร่างอย่างไรครับ ตรงนี้ต้องรอดูการทำโลของราคานะครับ แล้วเราก็จะได้สามเหลี่ยมออกมานะครับ ซึ่งแนวต้านก็อยู่ที่ 1,898 99 เหรียญตรงนั้นนะครับ ส่วนเส้นสีเขียวนี้เดี๋ยวเราต้องรอหานะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นเช่นไรเนาะ คาดการณ์ว่าเป็นอย่างนี้ก่อนไหม <laughs> ยังไม่คาดการณ์นะครับ เราต้องหาโลให้เจอครับ ตอนนี้โลยังไม่ทำครับ ทำแต่ไฮอย่างเดียวครับ เป็นการเด้งขึ้นทดสอบไฮที่ 1,898 99 1,900 แถวนี้ครับ 3 โซนนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเส้นแนวต้านมาอีกเส้นหนึ่งปึ้งเข้าไปแล้วไปวางไว้ที่ 1,900 ครับ นี่ก็จึงเป็นโซนแนวต้านของราคาทองคำนะตอนนี้นะครับ ก็คือ 1,900 ถึง 1,898 ครับ 2 แนวนี้เป็นโซนแนวต้านในวันนี้ครับ ผ่านได้ ยืนได้ไปต่อนะครับ ยืนได้ไปต่อ ยืนไม่ได้ย่อตัวลงนะครับ ตามแนวโน้มของ Time Frame Line 4 ชั่วโมงนะครับ โอเค ทุกท่านเข้าใจตรงกันเนาะ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวแล้วครับ ไม่เข้าใจกด 0 แล้วโซนแนวต้านนี้นะครับ วันนี้เราอาจจะได้เห็นทั้งวันละครับ วันนี้จนกว่าจะถึงเวลาของตลาดรอบค่ำนะครับ รอบค่ำของสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงกลางวันเนี่ยคาดเดาว่าคงจะได้เห็นแนวโน้มนี้กันทั้งวันนะครับ ย่อขึ้นย่อลงเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ตรงนี้ครับ โอเคนะทุกท่านเข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวแล้วครับ ไม่เข้าใจกด 0 เรียบร้อย แนวโน้มของวันอังคารก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องวันพุธวันพฤหัสกันต่อไปนะครับ ส่วนตัวเลขวันไหนมีตัวเลขใหญ่ๆ ก็ต้องระมัดระวังพอร์ตการลงทุนสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการระเบิดแรงระเบิดของเม่าครับ เม่าจะลุมไปแบบระเบิดมันนะครับ เวลามีตัวเลขใหญ่ๆเนี่ย เม่าเราเนี่ยมือฉมังในการวางระเบิดเลยนะครับ แล้วก็เจ้ามือก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคครับ วันนี้เราก็จากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หนังสือกุญแจพลิกชีวิต KTS ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ เขียนใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ กำลังหาสำนักพิมพ์อยู่เนาะ มีใครมีสำนักพิมพ์ดีๆ ราคาถูกๆ ก็ช่วยแนะนำมาให้คุณยุทธด้วยนะ ติดต่อไปที่คุณตุ๊กก็ได้นะครับ ครับ ติดต่อไปที่ไลน์คุณตุ๊กก็ได้นะ หรือจะเขียนมาที่กลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ ช่วยแนะนำสำนักพิมพ์ให้กันสักนิดนึงนะครับ ว่าที่ไหนทำดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้ก็รอหาอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะทุกท่าน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ